เคยงงไหมครับ ทำไมบางบริษัทเทคยังขาดทุนอยู่แท้ๆ แต่ราคาหุ้นกลับพุ่งเอาพุ่งเอา นักลงทุนเขาไม่ได้ดูแค่กำไรสุทธิหรอกครับ เขามีสูตรลับที่ใช้วัดว่าบริษัทนี้โตอย่างมีคุณภาพหรือเปล่า สูตรนั้นคือ Rule of 40 Rule of 40 เท่ากับรายได้โตเปอร์เซ็นต์บวกกับอัตรากำไรเปอร์เซ็นต์ ง่ายๆ แค่ดู 2 อย่างครับ 1. การเติบโตของรายได้ ใช้ตัวเลขแบบรายปีหรือ TTM เช่น บริษัทมี ARR โต 30%ได้บวก 30 2. อัตรากำไร EBITDA margin วัดกำไรจากการดำเนินงาน เช่น บริษัทมีกำไร 15%ได้บวก 15 30 บวก 15 เท่ากับ 45 ผ่าน Rule of 40 แต่ถ้าบริษัทโต 25%แต่ Margin ติดลบ 10%รวมกันเหลือแค่ 15 ไม่ผ่าน กฎนี้บอกเราว่าบริษัทโตพอไหม และมีประสิทธิภาพแล้วหรือยัง สถิติชี้ว่าบริษัทที่ผ่าน Rule of 40 มักได้มูลค่าหุ้นสูงกว่าคู่แข่ง 2 เท่า และสร้างผลตอบแทนชนะ S&P 500 อย่างสม่ำเสมอ ถ้าชอบ Insight แบบนี้อย่าลืมกดติดตามเพจหุ้นพอร์ตระเบิด แล้วจะเข้าใจโลกการลงทุนแบบมีกรอบคิดครับ